ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ เอ้า เขากำลังกินอะไรกันอยู่เนาะฮะ เราไปดูกัน ป้าจำลองฮะ หลายคนเลยครับ
อยากเข้าเลย
ป้าจำลอง
โจ้
พิชิตฮะ
แม่เพิ่นเอิ้นเฮาไปกินข้าว
ส้มตำนะฮะเนาะ
เด้อ
ขอบคุณมากเลยฮะ
ไม่นึ่งมื้อเที่ยง มื้อเช้าไปตั้งแต่ตื่นนอนถูกไหม บ่ได้นึ่งข้าว ไปต่อทะเบียนรถ
ผักชีด้วยฮะ ผักชีลาว
ป้าเจ้าคือใส่ความรุนแรงแท้ จนเหงื่อออกไหม ไปแล้วบ่บัดนี้
ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างข้าวมาเม็ดนี้ เจ้าหน้า
บ่แม่นพระเจ้าเด้อ
เจ้าหน้ามาหาขวมเอ้ย กูเฮ็ดนามากับมือ
เด้อ เฮ็ด บ่แม่นพระเจ้า เถียงกันเบิดปีพุ่นแหล้ว สิว่าขอบคุณพระเจ้าที่สร้างมาน่ะ
เอาเลย
นอกเนี่ย ปลาลุงคือโลแท้
โอ้ย เห็นบ่
ปลาเฮ็ดตกหลายกระดอเว้ย
ตีนมัน
ครับผม ช่องโกโก้ไลท์นะครับผม
ช้ามาก
ตอนนี้ก็เราก็มากินส้มตำกันนะครับ
ส้มตำแซ่บๆ นะครับผม
ก็มีลุงมนนะครับผม ผมเอาอยู่นะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามีฟันกินหรือเปล่า
<laughs> จริงหรือเปล่า
ก็ปานนี่สิ
ยายจำลองนะผมนะ เข้าทั้งห้านิ้วเลยนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมนะ
เหมือนพิมรี่พายเด้ พิมรี่พายมันไม่ได้จ่งไว้เด้อ นิ้วมือมันน่ะ
เหมือนมันจะเหนียวมากนะ
เนาะ น้องปอนเนาะ น้องปอนเคยดูไหมคลิปพิมรี่พายกินส้มตำ
อื้อหือ ดู
ฮูฮ่าฮูฮ่านะครับผม โอ้โห
เดี๋ยวเราพ่นไฟได้เลยนะ
คลิปนี้ยั่วๆ อีกเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
ลุงเขาบอกให้ไปถ่ายหลังบ้าน
ดูนี่ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับนะ นู่นแซ่บนะ เขากลับมาอีกแล้ว
กระถิน กระถิน
ใครคะ
มากินน้ำเนเด้อ
กระถินรู้จัก
กระถิน กระถิน
เนี่ย
ใบหมากยมนั่นดิ
นี่นะ เครือส้มลมนี่ครับบ่นี่นะหมากส้มลมเนี่ย
เอามา คนเดียวมันนะ
หมากส้มลม
ไปขายถ่านก่อน
นี่ครับ FC หมากส้มลม ใช่ไหม
โอ้โห เดี๋ยวลองซดน้ำส้มตำเลยนะผมนะดู แลบลิ้นเหมือนจิ้งจก
แลบลิ้น
เลย ดู ดูคำไหน ยายจองลอง
ปู
นี่ โอ้โห ปู ไม่ได้กินนะครับผม เอามาวางไว้ เอามาโชว์เฉยๆนะครับผม
มาโชว์
ดูวิธีการกิน อ่ะ คำต่อไป
คำต่อไป ว้า โอ้
สูว่าฉันไม่เขินเหรอวะ
เคี้ยว
แม่ตำ
เคี้ยวส้มตำนี่เหมือนกับเคี้ยวอิฐปูนนะเสียงกรอบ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 อย่างนี้ครับผม มันเป็นอะไรเคี้ยวหยังนะย่ำหยัง
เอ้าลุงมนเอา
แทบใจบอก
ผักมา
เอาตัวเอา
นี่นะฮะ สุดยอด
ผักอะไรนะกินได้ป่ะ
มันแก่ลุงมันมาแกล้งอาโจ้ มาเด้อกัปตัน
มาแล้ว
ไอ้โจ้ขับไปกลับมามันล้างมือเปล่าวะ
ส้มตำนะฮะ
อุ้ยใครไม่เคยเห็นกัปตันร้องเพลง
อ่าฮะ
จะมาอารมณ์ไหนทวนเนี่ย
อารมณ์หิวข้าวครับ
เอาลงหิวข้าว
นี่แต่ปูเมื่อกี้
ให้ผมชิมดูหน่อยปูเนี่ยปูดิบป่ะ
ปูดิบ
ปูนี่อีปีอีปีอีปี
ผมมีโปรตีนอิงป่ะ
กินทำไมปูดองมันไม่แซ่บ
นี่ผมจะให้ดูผมกับผมมากคือกันปูดอง
71ทางนี้เด้อ
นี่นะผมมันมีปูน้อยด้วยนะสีแดงๆสีดำๆนะผมนะ
ปูน้อย ดำๆด้วย
ยายไปซ่อนมาเลย
ดูใกล้ๆเหมือน
ใช่
เอียงนะเหมือนแมงเอียงกับปูครับ
แม่งยัง
ปูนาดิบนะครับผมอร่อยมากเลย
อร่อยนะฮะอร่อยไหมโจ้อร่อยไหมเห็นนั่งเงียบเชียว
เบิ่งกล้องเลยนะถ่ายไหม
ฮะ
แม่นแงนเบิ่งพระอาทิตย์คุณบอก
ตัวเอา
ผักมีทุกชนิดนะครับผม
ปลา
อ้าวไม่ใหญ่เลย
มาหาแกงคนแล้ว
กล้องเราอยู่
โอ้ยมันเหี้ยใส่ซินนะ
ผมจะกินผักให้ดูนะครับนี่ผัก
อะไร
เหมือนปะการังมากเลย
เหมือนปะการังอ่ะ
อันนี้แหละผักซีเอิ้นเอ้ยโมแม่นเนาะสร้างพงปลูกขลาน
อันนี้ซีลาวบะของ
อันนี้ซีลาว
เมียงสั
บอกไปทั่วทีบ
เมียงสัน
ซีลาวอันนี้
เฮ้อเฮ้อ
อะไรวะส้มตำ
ส้มตำ
มีผักเยอะเนอะ
โจก็เอื้อมเอาข้าวนะเอื้อมไม่ถึง
ไม่อย่างลุงมัน
น่ากิน
ส้มตำกับอีปูน้อย
มันเป็นอย่าง
นะครับเป็นเมียลุงลุงป่าเลยเด้เนี่ย
เขาบอกปลาลุง
เออ
ถ้าเป็นผัวหนูบอกว่าดูปันนี่ก็ว่าดูเถอะวะ
ใส่ทางพ้องทางพ้อง
เหมือนจะกินไปด้วยจะเริ่มทะเลาะกันไปด้วย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
จบแล้ว
กินไปด้วยทะเลาะกันไปด้วย แต่ก็กินทุกวันนะลุงมน
กินบักพริกเอ้ยกินส้มตำแล้วก็ซีดเปล่าเนี่ยเผ็ดฮอดตีสอง
ซีด
โจ้เดี๋ยวมันโจ้มองปั๊บเลยมันเผ็ดยังไงวะตีสอง
โจกินนะฮะเนาะแซ่บๆมากนะครับผม
ตีสองก็ยังซีดอยู่
จะลองปากแดงๆอยู่นะครับ
เวลากินตำบักฮงบ่
ถ้าปาก
แม่เพชร
ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานนะฮะ
ก็จบเจือแล้วบัดนี้ปะกล้องเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองปะกล้องแล้วนะครับ
ปะกล้องแล้วนะ
มาดูคำต่อไปนะ
คำต่อไป
จะขึ้นไลฟ์บ่ยาย
ขึ้นไลฟ์จะถึง
อ๋อ ทั้งไลฟ์ทั้งคลิปได้ยาย
อยากได้เงินหลายเนาะ อยากเงิน
ฆ่ามันตายก่อนเด้อ ค่อยกินน่ะ ฆ่าตายก่อน เด็ดหัว
อะไร ตาบอดแล้ว
เด็ดหัวมันก่อน
ตาบอดแล้ว
มันตาบอด
บ่
เออ
มันแสบ
มันแสบตา
ดู ดู
มันใช่มัน
อ๋อ คำนี้ คำนี้ครับ
เดี๋ยวลอง
คำนี้
กินปูน้อยผม ปูน้อย บาปแน่นอนนะครับ ปีนี้ผมว่า
โอ้ ปูนี่อีปี้อีปี้เจ็บหลาย น้ำหมดขวดแล้ว พี่น้อง
โอ้โห ยายลองถึงกับขนลุก
ยายก็กินเผ็ด มันไม่ได้ผิดกระเพาะเลย ผัดกินแกงหน่อไม้นะ
แดดส่อง
ไม่ได้นอนทั้งคืน
บ่ มันเป็นยังไง
มันผิดหน่อไม้ โรคกระเพาะ
หัวตัวเกิดหน้าแล้งบ่ หัวตัวคือแดง
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูอีกรอบนะ
บ้านหนูกันดารเมื่อวานนี่หัวแดง
เอฟซียายลองมาเด้อค่ะเด้อ มากินส้มตำ
เอาส้มตำเลยครับ
ล่วง ล่วง
ส้มตำครับ ส้มตำ
มาครับ มาครับผม ส้มตำ
ส่วนมากจะตำพริก
เอาออกแน่ บวงไผก็ได้ เจ้าคือเอ็นแห้งนะยาย มันมีออกบ่
เดี๋ยวจะกิน
กินอะไรครับ กินอะไร
ผักปะการัง
ผักปะการังเจ้าบอกว่าผักปะการังนะฮะ
ครับผม นี่
มันเหมือน
ปะการังนะผม
มันเหมือนนะ อ๋อ มันเหมือนนะฮะ
เอียงเหอะ เอียงเหอะ
เฮ้อ
เอียงเหอะ
เฮ้อ เฮ้อคืออะไร
จังหนูไปผงชูรสหน่อยนะพ่อแม่
เอียง เหอะ
เฮ้อ เฮ้อคืออะไรเก้า
เฮ้อ เฮ้อ
ผักเหอะบ่
ผักเฮ้อ
ผักชี ผักหื้อได้จังได
ผักเฮ้อ
ระวังแสบท้องนะคะ
เนาะ
อยู่กันแบบนี้เลยครับ
โอเค โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะฮะ แมงทับพลูชาแนลครับผม
มาเด้อค่ะเด้อ